สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ ก็สรุปผลงาน นะครับของพวกเราในปีนี้นะครับทุกท่านเนาะ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับทุกท่านเนาะที่พวกเราทำนาในปีนี้นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับพี่น้องร้อยสี่กระสอบนะครับโอ้เห็นไหมพี่น้องไข่เป็ดไข่ไก่เนาะทุกท่านเนาะ ปีที่ผ่านมาพวกเราได้ร้อยสิบสี่กระสอบนะครับปีนี้ได้ร้อยสี่กระสอบ นะครับขาดไปสิบกระสอบเอง นะครับพี่น้องเอ๋ย นี่นะครับเนาะขึ้นยุ้งข้าวนะ ไปที่โอ้ยังยังไม่ เต็มนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะโอ้ยุ้งข้าวของผมนี่สามารถบรรจุข้าวได้ประมาณสองร้อย สองร้อยกระสอบ นะครับพี่น้อง นี่
สามเลย
สามบอกอ่ะสามก็สามเนาะแม่มาตอยบอกว่าสามร้อยกระสอบนะครับ โอ้โหยัดเต็มที่เลยนะส่วนด้านบนเนาะสี่กระสอบนะเราเป็นเป็นข้าวปลูกนะครับทุกท่าน โอ้กว่าจะกินข้าวเก่าหมดเนาะทุกท่านเนาะเหลือพวกเราเหลือยี่สิบสามกระสอบนี่กินไปครึ่งปีนะครับทุกท่าน <laughs> นี่ ข้าวกระแสนข้าวไร่ยังไม่ได้กินเลยนะครับ ทุกท่าน
บ่เฮ้ย
ฮะ
ผู้เสื้อเขาเหรอ
เขาอีเต
อีเต้เฮาอยู่บ่
เจ้าอีเตพันมาเลยอีเต
ไม่อีเต้กอขอบ่ อีเต้กอขอก็ได้ได้
อืม อ่า
ต้องเขาว่าอีเต้กอขอก็ได้
นี่ นี่ทุกท่าน อ่ะ เฮ้ย ฮะได้เท่านี้ก็กินไม่หมดแล้วครับพี่น้องเอ๋ย
หน้ามันเข้าไปหาเห็ดนั่นบ่เฮ้ย
นะ
หน้ามันเข้าไปหาเห็ดนะ
เออหน้าหน้าคุณแห่เฮ้ย หน้าเข้าไปหาเฮ็ดนั่นแหละ
เออ น้ำไหลฮะ
เออนี่
ยายตรงนี้ก็ไปซื้อบ่
โอ้แจ๋วแจ๋วเลยแจ๋วเลยพี่น้องเอ๋ย นะก็เหลืออยู่นะครับทุกท่านเนาะนู่นพ่อตาก็กำลังมัด
คือเราโหนั่นแม่หนีแล้ว
ปากกระสอบนะครับ อ่า
คือเดี๋ยวนะคือบัวงามเลย
แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับ เราตากกี่วันนะ
วันอังคารวันวันพุธ
อาคารถึงวันพุธ
เจอวันจันทร์ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแปดวันเนาะ แปดวัน นะครับ นี่
เรียกเจ๊ไปน้อยนะบอกเขาพี่
โอ้หนักนะครับทุกท่านเนาะ
เขาเราที่ลายเลยเจ๊เก๋
หนัก นะก็พวกเราเนาะ
เราพัดเทได้เนาะเสื้อเราเนาะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็
เทพอร้านตักเลย
ที่ผมเรียนพี่น้องเนาะขึ้นไป หาดูเห็ดบดนะครับพี่น้องที่ภูเขานะครับลูกนี้เนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะ
มันเกิดอะไรเมื่อวานให้บังไปพุ่นเฮ็ดเลยเนาะ
ทำการรดน้ำนะกวาดเก็บกวาดเนาะ ให้มันสะอาดสะอ้านนะก่อนที่จะนำรถเข้ามาจอด นะครับผม
มันมัดหลาย
หมัดมันเยอะเนาะ ทั้งหมัดทั้งเห็บนะครับ
เดี๋ยวว่าว่าจ้างคน
อ่ะพี่น้องก็ แบกขึ้นเราเนาะ ร้อยสี่กระสอบนะครับพี่น้อง อ่ะมาลุ้นเอ้า
ผู้ได้แต่ละตัวน้องเราเลย
อันนี้ มันมี
ได้ยี่เราก็ตอบ
เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับทุกท่านเนาะ เฮ้ยได้ไหมหนึ่งกระสอบนะครับพี่น้อง ถ้าเต็มกระสอบนี่แสดงว่า ได้ร้อยห้านะครับทุกท่านเนาะ
เราผู้นะ
อ้า
พอพอน่าเข้าพิษเข้านี่มันแคบสอ้งร้อยหมดแล้ว
โอ นี่พี่น้องเอ๋ย
หนักทุกวันเลย
อยู่หน้าจงไม่ได้เข้าเงี้ยเยอะ
ลุ้นกันลุ้นกัน
หลายคนกินก็มีเบิร์ดเหรออีนี่น่าเหรอ
นี่ มันน่าทำนะครับทุกท่านเนาะ โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว มีรถไถนี่มันดีจริงๆนะครับทุกท่านเนาะ ข้าวก็ได้เยอะนะครับเนาะปีที่ผ่านมาเนาะ ที่ผมพวกเราเนาะยังไม่ได้มีรถไถ คูโบต้านะครับ มีแต่รถไถเดินตามนี่ ได้ข้าวอย่างหมานก็ เจ็ดสิบนะครับ
มันมีได้บนฝ่ายมัน
อืมเพราะว่ามัน
เอาไว้เที่ยว
ได้ป่ายเพื่อแล้วว่าคือเขาปุป่ายค่ะ
เพลอ
ป่ายมันก็ป้ายตัวนี้
เอาแต่เธอนี่
พอดีละมาเฮ้ยเอ้ย
เออพอดี
เอาเงี้ยอ่ะ
อ้าวเต็มจริงๆนะครับทุกท่าน
มากระที่กัน มากระที่เขาเนี่ย
จะเราลงไหมเฮ้ย
เดี๋ยวเราลงมา
อ๋อเต็มกระสอบ
มัดมัด
<laughs> นะครับพี่น้อง สรุปนะครับปิดจ็อบเนาะทุกท่านเนาะ
ปิดจบ ร้อยห้ากระสอบ
อ่าร้อยห้ากระสอบตอนแรกคิดว่าจะได้ร้อยสี่กระสอบนะครับ อ่าอันนี้เป็นข้าวขี้ลานนะครับพี่น้อง
มีแม่เข้าที่ร้านเหรอเนาะเราป่ะ
อ่า <laughs> เอาข้าวขี้ลานนี่มันมันหมดแล้วนี่
อันนี้แล้วเข้ามานะอันนี้ละเลย
อ่ะ เราก็จะมาพับ
นะมาพับไว้
อ่าพับผ้าลานไว้เนาะทุกท่านเนาะโอ้
ดึงไปมันทุกนี้เราก็พวก
ดึงไปปุ๊ดึงไปปุ๊ ดึงไป
เออดูดิ
อันนี้อันนี้เขาเกี่ยวไปอย่างนี้
อย่าไปหาแก่อีกได้เฮ้ย
จับ
ไปแม่
ขาไปหาเก็บ
จับไหม จับไหมกลางนี่
เบิ้งเบี้ยค่อยดูจับดูเออดูนั่นน่ะ
ปลาเป็นบ้วนตัว
มันก็มีไปเบ๊ะ
ที่บ้วนคนจงดังหักบ่ละ
ดึงแน่นหนึ่งมีไป เอาเลยเอาเลย
เกิดมือ
ครับพี่บอก
ครับพี่ ครับพี่ครับพี่
ครับพี่อันนึงเอาไหมเอาไหมกลางเท่านั้น
โอ้มัน
ถ้ามาไม่ก่อนก็ได้
มีมันยังก็รอมาผู้เดียวมัน
ดึงก็ไม่ได้
เป็นเพิ่ม้
โอ โยนเฮาโยนเฮา
อ้าวส่งมันส่งมัน โอ้ยเดี๋ยวไปงามน้องสิ กระสอบได้เดียวแหละ เออ
เจอเลยเบิร์ดแล้วเหรอ โอ้ยเหลือสองคนเอาไว้
ประเด็นเขาจะเวนไว้
ก็เวนนั่นละ มันน้อยละมั้งเลย ถ้าที่หาเขาสอบมามา
เนี่ยเขาชอบคุยนะนะ
สอบยูรีนะ
เขาชอบคุยอย่างนะงานยุรีนะ ช่วยแล้วไม่เหมือนกัน คือเลย
เพิ่งเรียกเป็น
เรื่องของพ่อเนี่ยเขาเขาเขาจะบอกเขาชอบห้องเขาเลย
เอาที่
เพราะว่าเนี่ยน้ำหมู
เอาใช้สามสี่สอบเลย เปลี่ยนแล้ว
เพราะว่าใต้หลังคาเพิ่นก็จนว่าหนีก่อน ตึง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 
เออก็ต้องทำต้องเป็นอย่าง
เก็บ ผ้าลานนะพี่น้องให้มันเรียบร้อย เดี๋ยวจะรดน้ำก่อน เพราะว่าหมัดและเห็บเยอะ
พูดแล้วเจ๊เราพูดว่ากูจะหวาน
เนี่ยเธอเราเข้าเธอละสิบก็ชอบ
กูว่ามือเข้าเลย
มึงเอาจะคลิปดิ
อืม
มึงเอาสักที มันคือนั่งแล้วแท้
นะเสื้อเขียวนะอยู่แต่เสาหันเนอะ เอาไปห้อย
แล้วเราต้มหมูนี่ก็เรานี่ก็ นี่เขาโลดอะไรที่มาได้มั้ง
เรียบร้อยนะพี่น้องแล้วอีกหนึ่งกระสอบก็จะแบกไปขึ้น เล้าเอา ผ้าลานไปก่อน มองไปแบบนี้ชุบน้ำนะ สำหรับเราข้าวเราพี่น้องนี่ พอดีเหมาะเจาะเลยนะโอ้ได้อีกสักร้อยสองร้อยนี่ คักแล้ว เนาะพี่น้อง
อ่ะงวดนี้นะครับหนึ่งศูนย์ห้า
นึกว่าจะได้หนึ่งศูนย์สี่ดิ
คิดว่าจะได้หนึ่งศูนย์สี่
ลดไปเก้ากระสอบพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย อีโพก็เมื่ออาบน้ำแล้วนะมัดกระสอบเรียบร้อย ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
จบแล้ว
ปิดจ๊อบแล้วเอ้า แม่ก็ปิดจ๊อบแม่ก็จะลดน้ำคือกัน
ไม่เก็บมันนั่นนะ
เพราะว่ามันอัน
เนาะทุกท่าน ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกท่านเนาะ ปิดจ็อบสรุปนะครับผลงานของพวกเราในปีนี้นะครับ หนึ่งศูนย์ห้านะครับพี่น้อง เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ